สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ผู้ผู้คนนะจ้า ช่อง Family Cherly มื้อนี้ก็สิพามากินตำลาวใส่ปูเด้อจ้ะแล้วก็เฮาก็มีอ่าเฮาสิตำกินเลยมื้อนี้เฮาสิตำกินเฮ็ดจั่งใดตำบักหุ่งจะแซ่บเบิ่งช่องนี้เลย มีบักเขือเลนเนี่ยบักเขือเลนนี่รู้จักบ่บักเขือเลนบักเขือเทศเด้อบักเขือเลนแล้วก็อันนี้บักเขือบักเขือแล้วก็พริกบักกอกบักนาวนี่ แล้วก็เฮาก็มีผักกันจองนำเด้เฮาลวกมานี่ผักกันจองแซ่บๆเด้อพี่น้องนะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งวิธีการตำบักหุ่งจั่งใดสิแซ่บนะ แล้วอันนี้ก็ผัก โอ้ผักอันนี้แซ่บอันนี้กินกับอันตำบักหุ่งนี่แซ่บเฮาก็มีแหนมพวงแหนมพวงนะแหนมพวงรู้จักบ่ลูกเออแหนมเด้อแล้วก็หมูยอเด้อหมูยอเฮาสิมาหั่นกินกับหมูยอกับหมูยอเลยแซ่บๆเด้อเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ขอเบิ่งเส้นแหน่ส่งเส้นมาแหน่เส้นเส้นในมะละกอที่เฮาฝานเรียบร้อยแล้ว นี่ล่ะเส้นบักหุ่งเหิมเด้อเนี่ยบักหุ่งเหิมเด้อจ้ะนี่เด้อลูกบักหุ่งเหิมรู้จักบ่เครื่องสุกเครื่องเครื่องอ่าบ่สุกเขาเอิ้นบักหุ่งเหิมนะผักกินกับผักสลัดเด้อเอาปูดองมาปูดองมาแหน่ปูดองมาแหน่ปูดองเฮาเฮาดองเองเนี่ยปูดองอืมปูดองเฮาเดี๋ยวเฮาจะตำใส่ปูดองนะมันค่อยแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง Family Cherly เด้อเฮาสิพามาตำลาวแซ่บๆกินเด้อจ้ะเด้อตำลาวแซ่บๆวิธีการตำเฮาตำจั่งใดเฮาจะได้กินแบบรสแซ่บอีหลี ขาดบ่ได้คือปลาร้าโอ้ไข่ต้มเด้อจ้ะเด้อไข่ต้มนำเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่กินบ่ไข่ต้มฮะกินบ่
นี่
ไข่ต้มเหลืองๆอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งแซ่บแซ่บอืมเริ่มปฏิบัติการตำบักหุ่งของเฮาแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาตรงครกเลยเด้อจ้ะมาตรงครกเลยนะเดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่เฮามาตรงครกเลยอ่า
Stop.
มาตรงครกก่อนมาเลยจ้ะวิธีการตำบักหุ่งเฮ็ดจั่งใดจะแซ่บเดี๋ยวท้ายลงไปในครกเลยเด้อจ้ะเด้อเฮาก็โยนนี่กระเทียมก่อนเอาเผ็ดบ่เฮาจะเอาเผ็ดบ่เผ็ดเฮาก็เลือกพริกเด้อจ้ะนี่นี่เลยนี่เครื่องเคียงของเฮาเบิ่งทายเบิ่งอืมเผ็ดพริกเฮาก็เอาจักสิบเม็ดได้บ่เพราะว่าบักหุ่งเฮาหลายเนาะสิบเม็ดอืม เพราะว่าตำบักหุ่งเฮาหลาย เอาตำก่อน ส่องมานี่เลยจ้ะส่องมาในครกเลย วิธี การตำบักหุ่งให้แซ่บ ตำพริกลงไปก่อนแล้วก็กระเทียม บัดนี้เฮาก็เอา อ่าบักเขือเล่นเฮาเด้อจ้ะ ลับมีดกัน ซูมมาในครกเลยค่ะ มีผสมเด้อมีสุกกับดิบผสมกันนี่สูตรของมันมันจะแซ่บ นี่เด้อจ้ะ เฮาใส่บักเขือเทศนี่อย่าแพงมันเด้อบักเขือเทศ ท่านผู้ใดตำบักหุ่งแพงบักเขือเทศจบเลย จบ บ่แซ่บ อืมใส่เข้าไป มันสิแซ่บกับอันนี้ล่ะ เพราะว่าสูตรของเราต้องตำเครื่องก่อนเด้อก่อนจะมาตำบักหุ่งอะเอาเครื่องตำใส่มันก่อน อันดับแรก เด้อจ้ะ บัดนี้เราก็ใส่บักกอกบัดนี้บักกอก บักกอก เราใส่ไปเลยหน่วยหนึ่ง ใส่บักนาว ถ่ายในครกใกล้ๆที่สุดจะได้เห็นบักนาว บีบมันลงไป แล้วก็บัดนี้เราก็ใส่ ปู ปูเนี่ย เอาจักตัวดีเราเฮ็ดเอง อืม แกะกระดองมันออก อืม ใส่ไปเลย หอม อืมเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะเนี่ยนี่แค่เครื่องมันก็เป็นตาแซ่บแล้วอย่าหวงเครื่อง ห้ามหวงตำอันดับแรกตำเครื่องก่อนเลยใส่ผงนัวลงไป แล้วก็ใส่ปลาร้าของเรา บีบลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลหน่อยหนึ่ง เด้อจ้ะเด้อแล้วก็มาใส่น้ำปลาจักหน่อย อ่าฮะ บัดนี้เราก็ปฏิบัติการตำเลยยั่วๆ เราเอาน้ำมะเขือเทศให้มันออกเลยเด้อจ้ะให้น้ำมะเขือเทศมันออกจาก ให้มัน ออกมาให้มันไอ้นี่เลยให้มันมีน้ำ เนี่ยเห็นบ่ พอเราเอามะเขือเทศออกมาก็สิมีน้ำออกมาแล้วเห็นบ่ ปลาร้าลงไปอีกจักหน่อย เดี๋ยวเอาปลาร้าอีก พอเบิ่งแล้ว มักน้ำมันหลาย เนาะ นี่เห็นบ่ เริ่มแล้ว เห็นบ่ออกมาแล้วเด้น้ำ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน แซ่บขนาดใส่อีกจักหน่อยให้มันนัว ทิพรส โอ้แซ่บ แค่นี้ก็แซ่บบัดนี้ เอาเอ่อบักมะละกอยั่วลงไปเลย เอาตำหลายๆเลยมันค่อยแซ่บ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เห็นบ่นี่ล่ะที่เขาตำกัน เอามาขอบโคกคนเอา อืม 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 แซ่บ แซ่บหลาย นี่เลยนี่เลยเรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย ตำโคกใหญ่ เดี๋ยวเรามากินกับข้าวปุ้นกันเนาะข้าวปุ้นเหนียวๆเอาเบิ่ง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 
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจั่งใดดี
โอ้ย
บัดนี้ก็เอาตำบักหุ่งมาเทเลยเด้อจ้ะนี่ มาเทกินเลยเรา นี่เลย เดี๋ยวเราก็เอา ข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นเรา มาเลย ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มเด้อเส้นยาวอีหลีนี่ อืม แซ่บเด้อจ้าแซ่บ แซ่บเด้อบัดนี้ เอาไปใส่กล่อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาโอเคเด้อเอาเอาเดี๋ยวสิมากินแล้วบัดนี้ อ่า เดี๋ยว มาเด้อจ้ะมาคราวนี้เราก็มา กินข้าวปุ้นเลยกินข้าวปุ้นเลยเด้อจ้ะนี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มเด้อกับผัก ก็มีผักคะน้า ผักคะน้ากรอบแล้วก็ผักกันจองของเราที่เราลวกมาแล้ว พอส่ำนี้ก็น้ำลายไหลแล้วผักกันจองเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็มากินกับตำบักหุ่งเนาะแซ่บๆเบิ่งดู อ่า อืม เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อมามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ อืม เส้นเหนียวขนาด อืม เผ็ดพอดีจ้ะเผ็ดพอดี อืม อืม เฮากินหมูยอ ซื้อมาเนี่ย เป็นตาแซ่บแล้วเนาะหมูยอหนัง หั่นพร้อม อืม หมูยอ อื้อหือเนื้อหลายอีหลีเด้เนี่ย บ่แพงเลย อันละหกสิบ อืม มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมากินนำกันเด้อบัดนี้มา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  ให้แม่ให้น้องมากินนำกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใดแซ่บบ่หมูยอของเราเนาะ กินหลายอย่าง อืม หลายอย่างเรา อืมหมูยอที่เราเตรียม หือ อืม แซ่บ แซ่บขนาดเลย อืม กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว เนาะ ไข่ต้มนำ แดงใจวาย เบิ่งเด้อ มันสิแดงอีหลีว่าเจ้านี่แดง อืมโอ้ย อืม แดงอีหลี แดง อืมเห็นบ่ เอาอันน้ำปลามาม่วน เอาน้ำปลามาจิ้ม เนาะ อืมทำกินก๋วยเตี๋ยว อืม กินไข่นำ โอ้รุ่นนี้ดีหลายเด้อ อืม อืม อืมกรอบอ่ะ กรอบ เอากุ้งเศร้าน้ำของเราอืม เจ้านี่แซ่บแล้วข้าวปุ้นอันนี้เอามาต้มเอาเนาะ เนาะ อันนี้เรามาต้มเอา อืม
เขาฟังด้วยคนใต้นะ มา
ฮะ อืม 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 ผักกันจอง อืม น้องซื้อมากินแล้วแซ่บแซ่บเลยอ่ะ กรอบ มะเขือ อืม อืม มะเขือกินกับได้ อืม เข้ามากินหน่วยน้อยๆเพราะว่าหน่วยน้อยๆมันกรอบ นะ อืม แบบนี้แหนมได้ปะเนี่ย กินแหนมอ่ะ แหนม เจ้าเหี้ยอะไร ตกอันละสิบบาทพวกนี้ เฮ้ยพวกนี้หนึ่งร้อยบาทมีสิบอัน เนาะเฮ้ย เออมีสิบอัน แหนม แหนมเวียดนามแหนมใบบักยม ก็จ้ะ ตอนผู้ใดอ่ามักตำบักหุ่งสูตรของมันอยู่ในนี่เลยก็คือตำเครื่องก่อนอันดับแรก พอตำเครื่องก่อนเราก็ค่อยเอาเส้นลงไป เขาห่ออันพลาสติกนำ เขาเอิ้นว่าแหนมบักยมเลยเถอะนะ เนาะ อืม อืม แซ่บ เปรี้ยวพอดี อืม อืม อ๋อ อืม กินผักหลายๆอย่าง อืม ครับ มาเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อยู่ใต้คลิปนี่ Family Cherly เราสิพา มันกินอย่างแปลกๆแซ่บๆอีกวิธีการตำบักฮุงตำลาว อืมห่อเลยห่อห่อเลย อย่าง ลดหุ่นไปในตัว เนาะอืม อืม อืม แม่ไปหากิน กินตำบักหุ่ง อืม เบิ่งดู แซ่บ มีอย่างแน่ก็เอามากินกับโลดตำบักหุ่งเด็ดขาดบ่ได้กินได้คุมื้อ เนาะ พันๆ อืม อืม ตอนนี้ หากินตำบักหุ่ง แฮปปี้หากินตำบักหุ่ง เออแต่มามากินกันต่อบัดนี้เอิ้นแม่กับลูกมานั่งกิน นี่ไข่ต้มต่อได้เลยนะนะเห็นบ่เอาน้ำปลาซิดก่อนเนาะน้ำปลาเฮาซิด
โอ้ยบ่ต้องซีดบ่ต้องซีด
เอามันค่อยแซ่บแม่น้ำปลาลูกชอบน้ำปลานะเออพอแล้วไม่ต้องเยอะพอพอโอ้อ่ะจ้ำกินนะลูกจ้ำกินข้าวเหนียวนะอ่ะเอาจ้ำจ้ำโซ่โซ่โซ่อ่ะแม่กินกินกิน
อืม
อ่าเถิบมาอีกก็ได้
ซ่อนไหม
ใคร
เอา กินกิน
ไม่ชอบก็ต้องกินมันมีประโยชน์
ไข่ขาว
อืม กินกินมา อืมพอแล้วผักกันจองฮะผักกันจอง พอแล้วลูกพอแล้ว มันจะเข้ม อืม
อืม
ห้ามกินเด้อแซ่บปะ เอา เออเอาเอาเอา
อืม
เอาเลยเอาเลยบ้างเลย อืม แซ่บปะ
ค่ะค่ะ
อืม เอา อืม แซ่บผักเออ
อืม ยังยังยัง
อร่อยอะ กรอบ ห้าบาท
อืม อืม
อืม
เส้นรุ่นนี้เหนียวมากเลย
อืม
เป็นแห้งเอามาต้มเอา เออกินจำไข่ลูกจำ อืม
อืม
จะได้อิ่มนะครับนะ
กินข้าวด้วยไม่ใช่กินแต่ผัก
โอ้แน่นอนเลย ไข่ อืมเอามาจากคุณบ่
ไปซื้ออีกนะ อืม
อือหือ
เป็นคู่ถัง
ไข่อะไร
แซ่บ
ไข่เป็ด
พักเอาไว้กับคุณเลย อืม
รีบเหรอคือว่าไม่กิน
กินต่อเร็วๆกินต่อมันกำลังแซ่บนี่เห็นบ่นี่โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องมีไข่วงดูเอาข้าวเหนียวจ้ำโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยแซ่บไปวงโอ้ยอืม อืม แม่ก็กินเป็นจะแซ่บเห็นไหมเนี่ย แม่เป็นผู้ลวก ขนมจีนให้ ลวก อันนี้ให้อืมเนาะ อืม จะแม่นถูกเป็กแล้ว
อืม
อืม กินไปน้ำเว้าไปน้ำตัวเนาะ
อืม
แซ่บแห้ง นี่ขนมกินอีกเด้ ลูกเอาขนมมะพร้าวหัวจุกมากินนะแก้เผ็ด ส่งมาให้มาม่ากินอืมอืมบ้าบอกขนมมะพร้าวหัวจุกเออนั่นแหละ แม่นเออเออนี่แก้เผ็ดน้ำเด้อขนมบักพร้าวหัวจุกนะ
อืม
เดี๋ยวซิมอีกได้บัดเนี่ยอืมซิมขนมบักพร้าวหัวจุกเด้อผู้ใดอยากกินอืมเคยซื้อเจ้านี่เพราะว่าแกเฮ็ดแซ่บอีหลีกะทิเพิ่น
อืมบอก
เออเดี๋ยวจะโซ่ให้เบิ่ง
อืม
อืมแซ่บบ่อยากคุยเด้เพราะว่าสิกินเจ้าที่ว่าเจ้าของมักเจ้าเจ้าแซ่บฉันบ่แซ่บเฮาจะบ่กินเลยนี่อืมเห็นบ่นี่แม่
เออ อืมอืมอืม
นี่กะทิเจ้านี่โอ้ยเบิ่งเห็นบ่เปิดออกมานี่ก็
เอาแหนมมา
เป็นตาแซ่บนะ
เอาแหนมมาอันหนึ่ง
เอาแหนมให้แม่กินนะเออ
เดี๋ยวจะปอกให้พอดี
กินคำนึงก็โอ้ยอิ่มแล้วนี่นี่อืมอื้อหือ
เด้อแหนม
บ่ค่อยหวาน
แหนมเวียดนามของคนอีสาน
อืม อืม
แหนมหมักย่ม
อืมกินเปิดให้เพิ่นเบิ่งเขาใส่บักยมนำแม่นบ่เขาถึงเว้าแหนมบักยม
อ่าแหนมหมักย่ม
อืมอันนี้บักพร้าวอ่อนนะเนี่ย
กินน้ำแล้วพอ กินน้ำแล้วไปเอาไอติมมากินไปเดี๋ยว
บักพร้าวอ่อนข้างใน
พอแล้วไปเอาไอติมมากินอยู่ในตู้นะ ต้องปิด
กินกินกิน
มีหมึกใบหมักย่ม
เอาโซ่เพิ่นแหน่โซ่
มีใบหมักย่มพร้อมพี่น้อง
โซ่เพิ่นโอ้ใบบักยมบักกระเทียมเลยเนาะเป็นตอนเลย
กระเทียม อืม
อืมเบิ่งฟันอ่อนๆแอดๆกินนะอืม
กิน
อืมอืมอืมกินขนมอีกก่อนเนาะมากินขนมบ้านนอกเขาเอิ้นว่าขนมบักพร้าวบ่อืม
ขนมไส้
โอ้แน่นอนเลย
อืม
ใช่ไหมมีขนมอันนี้นี่เจ้านี่ข่อยเคยซื้อไหมเพราะว่าแกมีเจ้าเดียวแหละในตลาดน่ะอืม
กินเสร็จเราไปนอนต่อสักแป๊บหนึ่งนะ
เบิ่งดู ขนมใส่ๆเคยกินบ่ใส่เขาบักพร้าวอ่อนข้างในเด้
ได้
โอ้
เราจะไป
อืม
หนูคิดไม่ได้
นอนแป๊บหนึ่ง
เบิ่งดู
ไปไม่ใช่
ใส่เขาบักพร้าวอ่อนข้างในกินอีกตัวน่ะคำหนึ่งอืม
นอนแป๊บเดียวแหละครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
อืมแบบมีห้าจุกยี่สิบบาท
อืม
อืมกินให้หมดเจ้า
อืมบ่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วบ่อืมใกล้หมดเลยอ่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Cherly ด้วยนะ
มันก็ข้าวเหนียว
อยู่ทางใต้นี่ Family Cherly แล้วก็
อืม
ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปของอ่าช่องนี้ก็เฮ็ดอาหารอาหารอีสานเฮ็ดจั่งใดตำบักหุ่งจั่งใดเฮามาตำเครื่องก่อนจั่งใดมันจะอยู่ในคลิปนี้เด้อจ้าเด้ออ่าแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดเบิ่งก็ขอให้รวยเอาปังๆนำกันเด้อจ้าบ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบายเอาริชาร์ดบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้านั่งบ๊ายบายนั่งเออ